มาดูทางด้านประธานวุฒิสภากันบ้างค่ะได้ออกมาแจ้งเหตุสวลาในวันโหวตนายกนะคะก็วอนผู้ที่กระทำการคุกคามสวในตอนนี้โปรดหยุดด้วยนะคะไปติดตามรายงานสดจากคุณพิษณุแป้นวงค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับประธานวุฒิสภายังประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยให้กับบรรดาสมาชิกวุฒิสภาด้วยพร้อมกันนี้ก็ยังขอให้สมาชิกวุฒิสภานั้นหยุดแสดงความคิดเห็นกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้ใช้เวลาในช่วงก่อนเข้าสู่วาระการประชุมชี้แจงการลาของสมาชิกในการลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีสมาชิกวุฒิสภาลาประชุมถึงสามสิบสามคนมีสวลาล่วงหน้าโดยลาราชการสองคนลากิจเก้าคนผบ.เหล่าทัพลากิจอีกหกคนและลาป่วยสิบหกคนแต่เมื่อลงมติปรากฏว่ามีผู้ไม่ลงมติสี่สิบสามคนเท่ากับว่าสมาชิกที่มาร่วมประชุมไม่ลงมติเพียงสิบคนนายพรเพชรยังกำชับสมาชิกให้งดแสดงความคิดเห็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยให้รอพิจารณาในกระบวนการของรัฐสภาเพื่อจะได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะกลั่นกรองกฎหมายที่นำเสนอไม่ควรโต้แย้งหรือตอบโต้ผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่พอใจเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วเสนอกฎหมายนี้เมื่อเสนอกฎหมายแล้วค่อยพิจารณากันอย่างรอบคอบเพื่อให้การแก้ไขกฎหมายนี้เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักการส่วนกรณีสวถูกข่มขู่คุกคามได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลแล้วเพราะเป็นหน้าที่ของประธานวุฒิสภาที่จะต้องดูแลสมาชิกพร้อมวอนให้หยุดการคุกคาม
ท่านที่ได้ทำการในลักษณะการคุกคามโจมตีแทรกแซงบุคคลอื่นนั้น ไม่ควรจะทำนะครับ และผมก็หวังว่า เมื่อเรื่องนี้ไม่มีการกระทำก็จะไม่มีความผิดอาญาหรือเรื่องที่จะต้องมาทะเลาะกันต่อไปนะครับ มีข่าวว่าจะมีการยื่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญสองร้อยมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ผมพิจารณาและเห็นว่า ท่านสมาชิกก็คงยังไม่สมควรที่จะแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกับการดำเนินการเรื่องดังกล่าว เพราะ เมื่อเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้วเราจึงจะพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ อย่างผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะ กลั่นกรองกฎหมายที่นำเสนอ เราไม่ควรโต้แย้งหรือแสดงความคิดเห็นโต้ตอบ ต่อผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่พอใจเหตุการณ์ทางการเมือง ที่เกิดขึ้นแล้วจึงได้เสนอกฎหมายนี้
ล่าสุดนายเสรีสุวรรณภานนท์พร้อมกลุ่มสวและทนายความนะครับแถลงว่าได้ให้ทนายความดำเนินการยื่นฟ้องทั้งคดีอาญาและแพ่งสองทนายความที่มีการกล่าวให้ร้ายเพื่อให้สังคมได้ตื่นได้เข้าใจว่าเสรีภาพนั้นเป็นของทุกคนและต่อไปจะดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวให้ร้ายในโซเชียลทั้งหลายและที่ระบบ เอ ไอ รวมถึงพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนยุยงให้เด็กทำผิดกฎหมายส่วนการโหวตรอบสองนะครับนายเสรีมองว่าการเสนอชื่อซ้ำที่สภาไม่เห็นชอบไปแล้วจะเสนอชื่อซ้ำอีกไม่ได้ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แต่ต้องทำตามมาตรา แปดสิบแปด ในการให้พรรคเสนอตามรายชื่อของแต่ละพรรคนะครับสำหรับท่าทีสวต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สองพบว่าส่วนหนึ่งยังคงยืนยันในจุดเดิมขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวโดยนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์สวที่ลงมติงดออกเสียงในการโหวตเลือกครั้งแรกบอกว่ายังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ารอบสองนั้นจะลงมติไปในทิศทางใดเพราะขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนแต่ต้องรอดูข้อตกลงของแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลว่าจะออกมาอย่างไรก่อนเหมือนต้องรอดูคำถามก่อนที่จะมีคำตอบให้ขณะที่นายมนเทียนบุญตันสวยืนยันรอบที่สองยังโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตามหลักการเดิมแต่ไม่สามารถบังคับให้สวโหวตตามได้เนื่องจากสวนั้นไม่มีสังกัดพรรคและต่างอิสระในเรื่องของคุณวุฒิและวัยวุฒิอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานายเรืองไกรลิขิตวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเพื่อคัดค้านการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลในการเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองทางนี้นะครับคงต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะมีการประชุมในบ่ายวันนี้และการนัดลงมติในวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ